สวัสดีครับ วันนี้เรามีเควสค้าขายมาที่เมืองสตอกโฮล์มนะครับ
Until that day
โอ้เลเวลขึ้นกันเลย ฮะ อาจา อ๋อเราเอา เบียร์มา 20 หน่วยเลยนะ เอามาให้เขา ส่งไปให้ น้องคนนี้ ดื่มเก่ง โอเค จะดื่มกับเขา <laughs> กำลังแข่งกันดื่มอยู่ ตอนที่ไปตามหา พนักงานสาว แข่งกันดื่ม โอ้ กิน เบียร์ที่เอามาหมดเลย โอ้ อะไรเนี่ย อ๋อเอาอีก เอาอีก <laughs> เอากิน จะดื่มอีก โอ้ เอามาอีก 20
Hello, welcome to our tavern.
ครับ เราก็ ไปเอาเหล้ากิน จาก ยุโรปตอนเหนือนะครับ มาให้แม่นับดื่มของเรา <laughs> Anja ว่าไง ยังจะดื่มอีกไหม แล้วก็ให้เขาไปเนาะ กบกบกบเลย วันมอขวดอีก โอ้โห ไม่เลวเลย อะไรเนี่ย มีอะไรผิดปกติ โอเค ไม่ค่อยทำค่อยจะดีละ <laughs> จะเอาโควิด เอาโควิดก็เป็น เครื่องดื่มอีกชนิดหนึ่ง <laughs> อยู่ทางเหนือเหมือนกันนะครับ เครื่องดื่มตัวนี้ ตลาดก็มีขายนะ หัวตีเลย <laughs> ต้องไปซื้อที่ วิสบี้ โอเค เมืองวิสบี้อยู่ใกล้ๆ เมืองสตอกโฮล์มนะครับ 20-25 เลย แล้วไปหามาให้ นะ ครับเราก็ไปเอา อะควาลิก มาให้น้องนักดื่มของเราแล้วนะครับ น้องAnjaเป็นไงบ้าง กำลังคอย <laughs> บิงเอามาให้นี่ไงอ่ะ Let's see ก็โอ้โห มหัศจรรย์เลยเนี่ยกินได้ยังไงเนี่ย โอ้ ดีสเตทเป็นยังไงบ้างอ่ะ โอ้ยอดเยี่ยมเลย ครั้งสุดท้ายแล้วที่จะขอเรา บิงเมเบคอน บาคอน บาคอนมันไม่ใช่ เหล้าไม่ใช่เหรอ เฮ้ยอันสุดท้ายแล้ว เอา40เลยจะมากิน
Hello,
แต่ มีกับกล้ามแก้มเหล้าเบคอน
welcome to our tavern.
เราเอาเบคอน มาให้น้องยอดนักดื่มของเรา <laughs> โอเค เอามาเกินเยอะเลยเนี่ย Anjaว่ายังไง เบคอนเอามาให้ละอ่ะ มาครูกินลองทดลองกิน ด้วยกันนะ อ๋อกินกับ <laughs> อะควาลิก <laughs> กินแก้มเหล้า <laughs> เชียร์ ฉลองเลย พระอาทิตย์ขึ้นละ กินทั้งวันทั้งคืนเลยเหรอ What the แล้วกัน <laughs> โอ้ you up เกิดอะไรขึ้น เรามากินกันอีกไหมเนี่ย ดีเปล่า ไม่เห็ด <laughs> ปวดหัวจะปวด <laughs> กินเอามาดื่มกันอีกเนอะ โอเคเคลียร์ quest แล้ว ยอดนักดื่มจริงๆ
Great! Let's keep this up.